ช่วงบ่าย เมื่อเช้านี้เราเอาไปแล้วห้าโตนะครับ นี่ ต้นมะพร้าว โอ้ก็ยากเหมือนกันนะต้นมะพร้าวนี่ก็นี่ ใหญ่เลย ต้นกระท้อนนะครับ นี่ ใหญ่เลย ก็เลยประมาณสองสามโตนะครับ อย่าไปเอาโตมะม่วงแล้ว ดินแข็งจริงๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ เอ้ย หัวสั่นเลยเออดิน แข็ง แข็งช่วงประมาณสามสิบเซนนะครับ ข้างล่างนี่ อ่อนอยู่ มันจะเป็นดิน ที่แกถมนะครับเป็นดินเหนียวกรวดกรวด คล้ายๆไอ้ดินกะทินะครับ แข็ง เวลาขูดเนี่ยนะกรูดกรูดเลยกว่าจะเข้า กว่าจะได้ เออกดจนตัวลอยแล้วยังไม่เข้าอีก อาจจะเป็นตอมะม่วงครับ ไม่เท่าไรตอมะม่วง เป็นตออื่นนี่โอ้ย แข็งช่วงประมาณชั้นดิน ถมใหม่นะครับ ถมใหม่ประมาณ ยี่สิบปีแล้วมั้งแกถมอ่ะ โอ้กดจนตัวลอยเลย โอ้ เป็นต้นมะม่วงเนี่ย ไม่เป็นไรครับสบายใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัว แต่ถ้าเป็นต้นว่าเนี่ยเฮ้ย ก็ไม่กลัวนะครับแต่ว่าใช้เวลา นาน เออ งานขุดตอก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะ แต่เราก็ต้องการเร็วหน่อย เหมือนกัน เออ ต้นมะม่วงก็ถือว่าต้นขนาดนี้เนี่ยถือว่าใหญ่นะครับ ก็ พอใช้ได้ครับ รากมันก็ไม่เหนียวเท่าไหร่ แต่ดินแข็งนิดหน่อยแข็งช่วงบนนี่ เสียเวลาขูดกว่าจะเข้า ฝนไม่ตกเหมือนแถวชุมพรหน่อยแถวระยองแถวอะไรเลย ฝั่งเขาโน่นนะฝนตกอย่างแรงเลย สุรินทร์เนี่ยเมื่อไรจะตกเหมือนเขาเนาะ ต้องถอยมาดึงฝั่งนี้นะครับเพราะว่าดินแข็งเราต้องดึงมาจากข้างล่าง ถากมาจากข้างล่างมันจะถึงได้ พอได้อยู่เออนั่นแหละ แข็งนักเลย อ๋อ ต้องใช้สมองนะครับดินแข็งต้อง เหลี่ยมหน่อย ถ้ามันงั้นมาจากข้างล่างกว่าจะ ยังไม่ออกเลย ได้ตรงแผงเหล็กนี่ก็เชื่อมติดกันหมดนะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงเนี่ยจะพอดึงได้ไหม ถ้าเอารถทุบออกก็เละหมดนะครับ ก็รอให้ช่างที่เขาจะมาสร้างบ้านให้เขาตัดออกไป เราทำอย่างสุดความสามารถนะครับ อันนี้ใช้เวลาไปแล้วสามนาทีนะครับ ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ประมาณยี่สิบนาทีก็น่าจะหลุดแล้วแหละ น่าจะไม่ยาก ไม่ยากเท่ากับ รู้สึกว่ามันจะโยกนิดหน่อยนะ ไม่ยากสำหรับเสียบอมนะครับ เอากันล้วงให้มันลึกเลย ดินนี่ ข้างล่างเป็นดินทรายนะครับ รากเนี่ยต้องล้วงให้มันลึกจนเกือบสุดปูมนะครับ แล้วมันจะโยกง่ายหน่อย ตรงไหนล้วงได้ลึกก็ล้วงไปเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องถม เรื่องถมง่าย คอยแต่ตอมันออกก่อน นี่ ใหญ่พอสมควรนะครับ มาดูกันว่าเสียบอมจะงัดทั้งงัดนานแค่ไหน <laughs> ดูแล้วมันไม่ยากนะต้นนี้ ถ้าเกิดล้วงได้ขนาดนี้แล้วนี่เสียบอมว่าหวาน หวานเจี๊ยบ มาดูเสียบอมนะครับว่าจะใช้วิชาไหน เอ้ย ไม่ได้ แหมจะลักไก่เอาเลย จะดึงเอาเลยเนาะ <laughs> มันไม่ต้องชัดนะครับ แม่จะดึงเอาอย่างเดียวเลย เออ เอาเดี๋ยวทำยังไงเอา เอา ถ้าขุดได้สองข้างนี่ ด้านนี้นะขุดง่ายครับเรียบร้อยแล้วล่ะ คอยดูเสียบอมว่าเสียบอมจะทำยังไง จะใช้สมองแบบไหนเนี่ย อ่ะ ถ้าเจาะลงล่างได้ก็ ดึงขาดหมดนะครับ ดูสิว่าจะ เอาไอ้ท่าไหนนี่ มาดูกันนะครับบอกให้ล้วงฝั่งนู้นแล้วไม่ล้วง เออเอาคอยดูมันจะทำยังไง เอา ไป เออ โอ้มีรากแก้วด้วย บอกให้ล้วงไม่ล้วงสู้ฉีกเอานะ ดีนะมันฉีกง่าย มากเอาลองดู ว่าจะเอายังไงเนี่ยเออ เอา อ่าอ่า เหลืออีกซีกหนึ่งนะครับ อ้าวลองดึงยาวดู เอา เอา โอ้อย่าดึงดิบๆเลยเนี่ย เออ เอา เอา อ๋อ เออเออเออ ถอยไปอีก ดึงช่วงสั้นมันไม่มีแรงหรอกถอยอีกดิ เดี๋ยว ดื้ออีกไง อืม ดื้อจริงๆเลยไอ้ลูกคนนี้เนี่ย เออ ถอยไปอีก อืม อะไรของมันนี่ ดูดูมันดูมัน ดูมัน เออ บอกให้ถอยดึงยาวๆมันจะมีแรงกว่า เฮ้ยไอ้เจ๊เจ๊มือไหน ดึงยาวๆมันแรงมันจะเยอะกว่า อ้าวเอออย่างนี้มันจะ เออแค่นี้เอง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับป๊ายันแม็คโครด่วนครับสวัสดีครับ